ผ่านโยบายเศรษฐกิจเศรษฐา1กันอภิปรายกันไปแล้ว2วันในสภานะครับจากการแถลงนโยบายของรัฐบาล ตกลงปังหรือพังกันแน่เพราะว่าส่วนใหญ่นั้น เราจะเห็นคำว่าที่เหมาะสมซะเยอะนะครับซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่สังคมก็ตั้งกันว่าแล้วตัวเลขที่เหมาะสมไม่ว่าจะนโยบายต่างๆพลังงานก็ดีเรื่องของค่าจ้างค่าแรงก็ดีนะครับมันคืออะไรคือความเหมาะสมนะครับ ระหว่างที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็มาชวนฟังเสียงสะท้อนของนักวิชาการกันหน่อยครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจฐานรากให้ท่านได้ประเมินนโยบายเศรษฐกิจและข้อเสนอเร่งด่วนที่จะมาลดวิกฤต จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่เป็นทั้งโจทย์และก็สังคมก็ตั้งคำถามว่าประเทศไทยได้อะไรนะครับ รวมถึงข้อสังเกตเรื่องที่หลายๆเรื่องนั้นไม่ตรงปกครับไม่ตรงกับที่หาเสียงไว้ และรวมไปถึงสิ่งที่ได้แถลงไปนั้นจะทำได้จริงในทางปฏิบัติด้วยหรือเปล่านะครับอาจารย์ณรงค์อยู่ในสายกับผมแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับวรินทร์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับอาจารย์ได้ติดตามการแถลงนโยบายของรัฐบาล2วันบ้างนะครับอาจารย์มีอะไรที่
ก็
ได้
พอประมาณ
อยากหยิบมา
ติดตามพอประมาณ
ครับมีอะไรที่อยากจะหยิบมาไฮไลท์เป็นพิเศษไหมครับในเรื่องของนโยบายที่จะส่งผลกระทบว่าได้ผลจริงหรือเปล่าปังหรือพัง
ผม คือ พูดไปก็ลำบากนะเพราะว่า ผมเองก็เคยอยู่ใน พรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลนี้มาก่อนและผมก็ออกมา
อืม อืม
เพราะว่า เหมือนแต่พูดภาษาคนสมัยนี้มันไม่ตรงปกอะ
อืมอืม
นะ ถามว่า ถ้าเราจะมองกัน แบบ ยึดโยงผสมผสานตั้งแต่ระบบโลกลงมาระบบ ปัจจุบันเนี่ย ผมยังสงสัยว่า รัฐบาลนี้ได้วิเคราะห์บ้างหรือไม่ว่า ปัญหาหลักของชาติมันอยู่ตรงไหน
อืม
นะ ปัญหาหลักของชาติมันอยู่ตรงไหนปัญหาหลักนี้มาจากภายนอกอะไรบ้าง และภายในมาอะไรบ้าง
อืม
แล้วเหตุมันอยู่ตรงไหน
อืม อืม
ทางพุทธถึงบอกเยธรรมะเหตุปปวาทุกอย่างมาจากเหตุ ถ้าเราจะดับต้องดับที่เหตุ
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนนะเวลาพูดถึงการแก้ปัญหาเนี่ย นะแล้วมานั่งวิเคราะห์ปัญหานี้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเหตุมันอยู่ตรงนี้ เราถึงแก้อย่างนี้
อืม
มันไม่มีครับ
อืม
จริงๆเรามีแต่เรื่องว่า
ครับ
อาการนะครับอาการปวดหัวก็สั่งยาแก้ปวด
อืม
อาการปวดท้องก็กินยาตกเบ็ดอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แต่เราไม่เคยนั่งวิเคราะห์นั่งคิดนะกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยคิดว่าปวดหัวมันมาจากอะไร
อืม
มันไม่มีจริงๆนะครับ
อืม
คุณวรินทร์ นั่งดูนั่งฟังมาตลอดเนี่ยมันมีรัฐบาลไหนมั่งที่วิเคราะห์ตรงนี้
อืม
เราบอกว่าเราจะแจกเงินหมื่นล้านนะให้10,000
อืม
บาท10,000 บาท นะ กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วถามปัญหาเศรษฐกิจมันมาจากอะไรเหตุปัญหาเศรษฐกิจมาจากอะไร
อืม ครับ
แล้วเราก็คิดแค่เหตุบ้างไหมอ่ะ
อืม
เราก็มักจะพูดนะเวลาเราจะหาเสียงเนี่ย
อืม
ลงไปเศรษฐกิจฐานรากเกษตรอย่างโน้นอย่างนี้นะไปที่เกษตรกรต้องแก้ปัญหาเกษตรพัฒนาเกษตร
ครับ
ก็พูดอยู่กี่ยุคกี่สมัยกี่สมัยก็พูดอย่างนี้ครับแต่คำถามของผมคือว่า ตกลง สังคมปัจจุบันนะครับ มันเป็นสังคมการค้าอุตสาหกรรมหรือเป็นสังคมเกษตร
อืม อืม
นะเป็นคำถามแรกเลยนะ
อืม อืม
ถ้ามันเป็นสังคมการค้าอุตสาหกรรมเนี่ย พลังของการค้าและอุตสาหกรรมมันอยู่ที่ไหน
อืม
พลังนั้นเนี่ยพลังเสริมสร้างการค้าและอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันอ่อนแอหรือมันเข้มแข็งถ้าพลังที่สร้างการค้าอุตสาหกรรมมันเข้มแข็งภาคการค้าและอุตสาหกรรมก็ต้องเข้มแข็งถูกไหมถ้าพลังมันอ่อน
อืม
มันก็คืออ่อน นะ
อืม
แล้วเราเคยวิเคราะห์ไหมว่า พลังของการค้าอุตสาหกรรมพลังของสังคมการค้าอุตสาหกรรมมันอยู่ตรงไหน
อืม
ที่เรามีปัญหาตรงนี้ต้องมีปัญหาเรื่องภาคอุตสาหกรรมมีปัญหาเรื่องการส่งออกมีปัญหาสารพัดมีปัญหาเนี่ย แปลว่าพลังตรงนี้มันอ่อนใช่ไหม
อืม
ที่มันอ่อนมันมาจากตัวเราเองหรือมาจากสากล
อืม
ถ้ามาจากสากลมันก็ต้องแก้แบบหนึ่งมาจากตัวเราก็ต้องแก้อีกแบบหนึ่งถูกไหม
ครับ
ถ้าสมมติว่ามาจากสากลมันคืออะไร ถ้ามันมาจากภายในมันคืออะไร แต่มันคืออะไร ถ้าเราไม่แก้ที่เหตุแก้กี่ครั้งมันก็ได้แค่ ผ่านๆนะครับ
ครับ
นะตอนนี้เราต้องการแก้ความยากจนก็แจกก็จบแล้ว
อืมอืม
ตกลงความยากจนมาจากอะไรอ่ะ
อืม
มันมาจากอะไร ต้องการกระตุ้นกำลังซื้อกำลังซื้อมันขาดว่าอย่างนี้เลยแจก10,000 ล้านแจก10,000 บาทเพื่อจะกระตุ้นกำลังซื้อแล้วแต่ที่กำลังซื้อมันขาดมันเหตุมาจากอะไรเลยครับ
อืม
เหตุมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
มันไม่มีการวิเคราะห์ครับ
อือฮึ
ไม่มีคำตอบอ่ะ ฉะนั้นในฐานะที่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์การเมืองอยู่เศรษฐกิจฐานราก
คือ หรือ หรือเป็นไปได้ไหมครับว่าวิเคราะห์แหละอาจารย์แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ การที่จะเข้ามาสู่อำนาจไงครับคือปัญหาหลายอย่างมันอาจจะต้องเป็นการแก้ในเชิงโครงสร้างซึ่งใช้ระยะเวลามากกว่าอายุของรัฐบาล
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ถ้าพูดสิวารินว่าแปลว่าเราทำทุกอย่างเพื่อได้อำนาจก่อนใช่ไหม
อืม
พอได้อำนาจแล้วเนี่ย คุณจะทำ ดับเหตุไหม ถ้าคุณได้อำนาจแล้วถ้าคุณวิเคราะห์มาแล้วคุณได้อำนาจแล้ว
อืม
คุณมีอำนาจที่ดับเหตุได้ไหม
อืม
คุณจะใช้อำนาจนั้นไปดับเหตุไหม
อืม
ถือว่า เหมือนที่ผมเคยอยู่และผมเคยออกมา
อืม
นะ คำพูดแรกเมื่อเรายังไม่มีอำนาจ เราทำทุกอย่างเพื่ออำนาจ นะเราต้องสามัคคีคนทั่วไปอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อมีอำนาจพอเรามีอำนาจแล้ว
อืม
เราต้องรักษาอำนาจ
อืม
ต้องเอาคนที่มีอำนาจมารักษาอำนาจเพราะคนที่มีอำนาจ
อืม
ที่จะมารักษาอำนาจใครก็ได้ที่มันมีอำนาจไง
อืม
อ้าว เหมือนกับที่รัฐบาลที่ผ่านมา เข้ามาอยากจะปรองดองเราต้องปรองดองเราต้องแก้คอร์รัปชัน
อืม
นอกจากไม่ปรองดองแล้วความขัดแย้งขยายตัวเพิ่มขึ้น
อืม
นอกจากไม่แก้คอร์รัปชันแล้วคอร์รัปชันเพิ่มขึ้นมันแปลว่าอะไร
อืม
มันก็เหมือนเดิมทำทุกอย่างเพื่อได้อำนาจ
อืม อืม
ได้มาแล้วเมื่อได้อำนาจมาแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจ
อืม อืม
ก็มันยังเป็นเช่นนี้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะ
อืม
ถ้ายังเป็นเช่นนี้เหมือนเดิมนะนโยบายต่างๆที่พูดมานะมันฟังได้
อืม
ฟังดูดี
อืม
แต่ มันไม่แก้ปัญหาที่เหตุไง
ครับ
นะในฐานะที่คุณทำรายการมามากทำการเศรษฐกิจผมฟังคุณประจำเนาะ <laughs> ผมถามคุณสักคำเถอะ
อืม
นะแต่ที่คุณสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์คุณมาก ถามคุณสักคำเถอะในการรับรู้ของคุณเนี่ย
อืม
นะ มันมี เศรษฐีคนไหน นะ ที่จะสละ ผลประโยชน์ตนเอง เพื่อเป็นรัฐบุรุษ แก้ปัญหาประเทศชาติและประชาชน มันมีตัวอย่างเห็นไหม ในโลกนี้
ไม่มีหรอกครับ
อ๋อไม่มีและ
วอร์เรนบัฟเฟตเหรอฮะ
อะไรนะ
วอร์เรนบัฟเฟตได้ไหมฮะดูเป็น philanthropy
แล้วก็เป็นรัฐบุรุษหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้อเมริกาเขามีระบบรัฐบุรุษด้วยเหรอ
เขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบุรุษอะไรเขาก็จะทำในส่วนตัวของเขาถูกไหม
อืม อืม
นะหรือ ถ้าเรารู้จักรัฐบุรุษของประเทศต่างๆถามว่า รัฐบุรุษเหล่านั้นเนี่ย นะ เขาทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนของเขาเนี่ย เขาเคยเป็นเศรษฐีไหมล่ะ เขาได้เป็นเศรษฐีไหมล่ะ
ไม่ได้เป็น ไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นหรอกครับคือ
พระนี่ก็ถามกลับว่า
เศรษฐี เศรษฐีส่วนใหญ่ขี้เหนียวอะครับ
แล้วทำไมสังคมไทยเนี่ย
อืม
นะถามคุณต่อ แล้วทำไมสังคมไทยไม่ว่าเป็นข่าวสารข้อมูลและสารพัดเนี่ย จึงพยายามหล่อหลอมกล่อมเกลาว่า มีแต่คนเป็นเศรษฐีเท่านั้นแหละจะมาแก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาประเทศชาติได้
อ๋อ ครับ
ทำไมเราจึงถูกทำให้เชื่อเช่นนั้น
ก็คนนิยมความร่ำรวยแหละครับ และคิดว่าเขาคงพอแล้ว
แล้วความร่ำรวยของคนบางคนเนี่ย
อืม
มันแก้เหตุของความยากจนได้ไหม มันแก้เหตุความเหลื่อมล้ำได้ไหม มันแก้เหตุของความตกต่ำทางอุตสาหกรรมในการค้าเราได้ไหม
ครับ
นี่ไง
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้น คือผมพูดภาพรวมนะ
อืม
ถ้าเราพูดเป็นเชิงประเด็นไปเนี่ยมันก็ว่ากันไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เราไม่จบไม่สิ้นแต่พูดภาพรวมแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็นนะ
อืม
นี่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า เราตกอยู่ภายใต้ภาวะวิกฤต ทั้งวิกฤตโลกและวิกฤตภายใน
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดตามดูเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า โลกเนี่ยนะ ตั้งแต่เราปฏิวัติอุตสาหกรรมมานะในศตวรรษที่8มาถึงปี1929เนี่ย มันตอนนั้นเขาเรียกว่า150 ปี110 ปีเนี่ยทุกอย่างก็เปลี่ยนอีก นะมันเปลี่ยน
อืม
จาก1929เนี่ย นะเปลี่ยน มาใช้ลักษณะเศรษฐกิจแบบปัจจุบันเราเรียกเศรษฐกิจแบบเคน นะ ตอนนี้มันจะ100 ปีแล้ว เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ผมคิดว่าโลกมันก็มาถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่มันต้องเปลี่ยน
อืม
ถ้าพูดภาษาเศรษฐศาสตร์การเมืองคือว่า โจเซฟ ชุมปีเตอร์เนี่ยก็พูดชัดเจนนะครับว่าโลกทุนนิยมเนี่ย
อืม
มันทำลายตัวเองด้วยความก้าวหน้าของมันเอง
อืม
การเกิดวัฏจักรธุรกิจการเกิดความถดถอยทางเศรษฐกิจการเกิด disruption ต่างๆในระบบเศรษฐกิจของทุนนิยมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความล้าหลังหรือความผิดพลาดของทุนนิยมนะ
อืม
มันเกิดขึ้นจากความก้าวหน้าของมันเอง
อืม
ในความก้าวหน้าของมันเนี่ยมันเกิดธรรมชาติอย่างหนึ่ง สิ่งใหม่มันจะโตขึ้นแต่สิ่งเก่ามันถูกทำลาย ไอ้นี่เรียกว่า creative destruction โลกมันเดินทางไปถึงจุดนี้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีเหตุต่างๆภายใต้ตรงนี้เกิดขึ้นมากมายเลยครับ โลกเนี่ย เพราะเราปักหมุดเราพึ่งการท่องเที่ยวคำถามว่า
อืม
โลกเป็นอย่างนี้ มันจะมีนักท่องเที่ยวให้เราพึ่งพาได้มากน้อยแค่ไหนมันพึ่งได้ครับ แต่เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วใน
อืม
โดยเฉพาะนะภายใน 5-7 ปีนี้ยากครับ
อืม ครับ
ในปักหมุดเราจะพึ่งการท่องเที่ยวนะหรือมาใหม่มาสับใหม่ เราจะพึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครัวเรือนหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์มาอีกแล้ว
อืม
ผมถามว่าเราเข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรอะ
ใช้ผิดความหมายมาตลอดเลยครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันคือพลังอำนาจ
แต่ละคนที่ใช้เนี่ยอืม
ที่จะทำให้คนคล้อยตามหรือทำตามด้วยความสมัครใจ
อืม
นี่คือศัพท์วิชาการเป็นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วหนึ่งครัวเรือนหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เป็นไปได้เหรอ
อืม เพ้อฝันครับเพ้อเจ้อครับ
ก็นี่ไง ผมถึงบอกไงว่า มองภาพรวมไปหมดนะเราจะเห็นว่าภาพย่อยเนี่ยมันมีตกแต่งโน่นตกแต่งนี่ขึ้นมาแล้วแล้วถ้าเรามัวสารวนอยู่กับภาพย่อยนี้นะมันไม่จบไปสิ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรครับ เพราะต้นเหตุจริงๆเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนไง
ครับ
ไม่มีใครบอกต้นเหตุจริงๆมันอยู่ตรงไหน
อืม
ผมเคย เสนอหลายครั้งนะว่า เราแค่ใช้เงินสัก 2-3 หมื่นล้านนะหรือหมื่นล้านเนี่ยนะเอาแค่หมื่นล้านเนี่ยนะ วิเคราะห์เลยนะ ไปทุกครัวเรือนเลยว่าครัวเรือนนี้มีปัญหาอย่างนี้เพราะอะไร นะปัญหาหลักของประชาชนไทยเนี่ยนะดูรายครัวเรือนไปเลยจีนเนี่ยก็ลงรายครัวเรือนเลยนะ ก็ไปแก้ปัญหาก็ได้ไง ของเราเนี่ยผมเสนอว่าเอาแค่รายหมู่บ้านน่ะไม่ต้องรายครัวเรือนเอารายหมู่บ้านเลยนะ
อืม
ก็ไม่ทำอ่ะเราหมดเงินหมดทองไปสารพัดอะไรกันไม่รู้กับแค่เงินหมื่นล้านนี่นะ
ครับ
เพื่อเก็บข้อมูล Big Data พวกนี้เข้าสู่ระบบ Computerization ทั้งหมดนี่นะ เพื่อวิเคราะห์เอาตัวเลขมาวิเคราะห์ปัญหาหลักของชาติมันอยู่ตรงไหน
อืม
เหตุมันอยู่ตรงไหนแล้วเราแก้เชิงระบบไปเลยสักครั้งหนึ่ง
อืม อืม
เราก็ไม่ได้ทำครับนะแล้วเรามานั่งแจก wallet 10,000 บาท 10,000 บาทต่อคน16อายุ16ได้ทุกคนถามว่าในที่สุดเนี่ย มันก็เบิกเงินกลับมาใช่ไหมคุณแจก wallet ก็จริงในที่สุดเราต้องเบิกเงินสดกลับมาใช่ไหมแล้วเงินสดก้อนนั้นมาจากไหนล่ะ
อืม อืม
มันมาจากไหนคือเรื่องก้อนนั้นนะ ตอบได้ไหม
ครับ
ก็ไม่มีใครตอบได้
อืม
เราบอกว่าเราจะแก้ปัญหารายได้เกษตรกรหนี้สินเกษตรกร คำถามของผมเนี่ย นะถามง่ายๆเลยนะ ทราบไหมว่าหนี้สินที่มากที่สุด ที่ไม่ใช่หนี้สินที่ มีปัญหามากที่สุดคือหนี้สินนอกระบบ
อืม
แล้วคนจะแก้หนี้สินนี่นะ รู้ไหมว่า อยู่ที่ไหนมากที่สุด สำคัญที่สุด มองที่เกษตรกรเลยครับเกษตรกรนั้นเนี่ย80%ขึ้นไปนะเป็นหนี้ในระบบนะครับ
อืม
หนี้ธกส.บ้างนะ หนี้ของกองทุนหมู่บ้านบ้างนะหนี้กสหกรณ์บ้างนะ
อืม
เกษตรกรเนี่ยมีหนี้นอกระบบน้อยนะครับ
อืม
น้อยนะ แล้วเรารู้ไหมหนี้นอกระบบที่เป็นปัญหามากของปัจจุบันเนี่ยหนี้ 90% นะ หนี้ครัวเรือนเป็น 90% GDP เนี่ยหนี้นอกระบบเนี่ยร้ายแรงมากเดือนละ20%ต่อเดือนเนี่ยนะ
อืม อืม
รู้ไหมมันอยู่ที่ไหน
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร
อืม
หนี้พวกนี้มันอยู่ในโรงงานนะ
อืม
แล้วเราเคยพูดไปหนี้ในโรงงาน20%ต่อเดือนคุณจะแก้ยังไงเหตุมาจากอะไร
ครับ ครับ
เราก็เคยพูดนะครับ มันคือ ผมขอโทษนะ เพื่อนเพื่อนผมที่อยู่ในพรรคต่างๆเขาก็เสนอเรียบๆผมก็เห็นผมก็ไม่คัดค้านนะว่าก็ดีทั้งนั้นแหละนะไม่ใช่เห็นด้วยดีนะแต่ความรู้สึกว่ามันไม่ได้แค่ที่เหตุเนี่ย
อืม
เพราะปัญหาอะไรก็ตามที่เราไม่ได้แก้ที่เหตุเนี่ย
อืม
มันแก้ยั่งยืนไม่ได้
ครับ
มันแก้แบบยาแก้ปวด
อืม ต้องทำยังไงล่ะครับในเมื่อระบบมันเป็นแบบนี้ฮะ
ก็นี่ไงก็ต้องปล่อยมันไป เพราะฉะนั้นผมอยู่การเมืองมา
โอ้ย
กับพรรคการเมืองมาขอโทษนะ
อืม
ผมอยู่ในทีมงานที่ปรึกษา นายกเนี่ยไม่น้อยกว่า4 คนนะ
อืม
แต่ผมก็ยอมรับตัวเองว่า ไม่มีทางเลยนะจะเปลี่ยนจิตใจเขาได้
อืม
เพราะทุกคนเนี่ยคิดแต่ว่าจะทำงานมีอำนาจก่อน ผมมีนะว่าทำยังไงรักษาอำนาจได้
อืม
แล้วก็ผ่านไปจบ
ครับ ก็จบ
กี่สิบปีผ่านมาผมอายุ75แล้วนะ
เนี่ย
ผมผ่านพวกนี้มาตั้งแต่อายุ3ตั้งแต่ผมอายุ30เศษ
อืม
มันไม่เห็นผลเลยครับ
ครับ
แต่ว่าโอเคจะบอกไม่มีอะไรดีเลยก็ไม่ได้ นะสิ่งดีงามต่างๆมันก็เกิดขึ้นบ้างนะไม่ใช่ไม่เกิดนะ
อืม อืม
แต่มันไม่ได้มาจากนโยบายรัฐบาลโดยตรงนะ
อืม
มันมาจากกระบวนการของประชาชนที่ค่อยเป็นค่อยไปตามกฎวิวัฒนาการของมัน นะ
อืม
ไม่ว่าเป็นภาคธุรกิจก็ตามภาคประชาชนก็ตามมันก็มีวิวัฒนาการของมันไป
อืม
แต่ว่า
อืม
การแก้ปัญหาโดยรัฐบาลเนี่ย มันก็แก้ไปแบบธรรมชาตินะครับ
อืม
คือไม่ต้องทำอะไรมันก็เป็นไปเองอย่างเงี้ยดีกว่านะพูดไม่ต้องทำอะไรมากมันก็เป็นไปเองนะ
อืม
อะไรเงี้ยมากกว่าที่เราจะใส่มาตรการเข้าไปแล้วก็แก้มันเห็นทันตาหรือไม่ใช่แก้มันเห็นไม่รู้ไปทำจริงๆนะมันมีน้อยมากครับ
อืม
ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง
อืม
ว่าเราใช้เงิน 80,000 ล้านนะครับ เข้าไปในชนบทนะตามทำกองทุนหมู่บ้าน นะเพื่อจะแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรเรียกว่าไปนะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเรียกว่าไปเนี่ยแล้วถามว่าไอ้เงิน 80,000 ล้านที่ใส่เข้าไปนะก็ยังใส่อยู่ทุกปีเนี่ย มันแก้อะไรไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันแก้ได้นะ ตอนนั้นผมก็เกี่ยวข้องนะกับกองทุนหมู่บ้านเนี่ย เราตั้งใจว่าไอ้นี่มันกองทุนหมุนเวียนนะใส่เข้าไปแล้วถ้ามันหมุน4 รอบ 5 รอบเงินก็จะงอกขึ้นจาก 80,000 ล้านมันจะเป็นแสนล้าน 200,000 ล้านไปเรื่อยๆนะ
อืม
ถ้ามันเป็นตามที่หวังอย่างนั้นเนี่ย ถึงวันนี้นะ ทำไมต้องแจก10,000 บาทอีกล่ะครับ
อืม
ถ้ามันหมุนได้ตามที่คิดอ่ะ แต่มันหมุนไม่ได้ไงเงินไปปั๊บภายใน1
อืม
สัปดาห์มันกลับมาที่ภาคธุรกิจหมด
อืม
มันไม่ไหลอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
นะเพราะอะไรครับเพราะผลิตภาพของหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มี นะผลิตภัณฑ์มันไม่มี นะมันก็มีแบบธรรมชาติของมันไป
อืม
นะประเภทที่ว่า จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรออกมามัน ดูเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มีครับเพราะกลายเป็นว่าอ้าวกองทุนหมู่บ้าน 80,000 ล้านก็ยังจมอยู่อย่างนั้นนะ จะเหลือ 80,000 ล้านหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครบอกได้แต่เราก็เพิ่มไป10,000
อืม
บาทต่อคนอีก ตกลง นโยบายเดิม 80,000 ล้านตกลงมันไม่หมุนใช่ไหม ถ้ามันหมุนมัน
อืม
ป่านนี้ถึง 200,000 ล้านได้เลยใช่ไหมถ้ามันถึง 200,000 ล้านแล้วเนี่ยมันจำเป็นด้วยเดี๋ยวต้องเพิ่มเข้าไปอีก
อืม
500,000 นะ
อืม
จากนั้นมาถึงป่านนี้กี่ปีแล้วที่มันหมุนอยู่อะ
ครับ
เห็นไหม มันไม่หมุนไงมันหมุนไม่ถึงอ่ะมันหมุนนิดเดียวเข้าธุรกิจหมดมันเลยกลายเป็นว่า
อืม
สิ่งที่เราทำนี่นะ มันไม่ลงรากจริงๆไงมันไม่หยดถึงรากจริงๆมันระเหยออกหมดนะครับ
อืม อืม อือหือ
มันเข้าสู่ภาคธุรกิจหมดครับ มันจึงไม่แปลกที่ว่าเรามีภาคธุรกิจที่เติบโต
ครับ
แต่ภาค รากหญ้าเนี่ย มันก็ป้อแป้ครับรากหลุดรากเน่าไปเรื่อยๆ
อือหือ
นะ
ครับ
และที่สำคัญ ผมก็ยังเห็นปักหมุดที่เกษตรเหมือนเดิมนะจะพัฒนาโน่นไปที่เกษตรถ้าเราถามสักคำหนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ย ถามว่าเคยทำเกษตร เนี่ยถามเคยทำเกษตร ถ้าคุณวารินออกไปชนบทนะนี่ผมยังออกอยู่ทุกเดือนเลยนะ คนหนุ่มคนสาวที่มีพลังเนี่ยนะมีพลังที่จะทำอะไรมันไม่มีเลยคุณวาริน มันมีแต่คนแก่กับเด็ก
อืม ครับ
ภาคเกษตรอ่ะ พอมีแต่คนแก่กับเด็กเนี่ยเราจะคนแก่ไปทำนามันไหวไหมอ่ะ
อืม
แกก็ต้องจ้างเขาอ่ะต้องจ้างเขาอ่ะ
อืม
จ้างรถจ้างรถเกี่ยวจ้างรถไถจ้างโน่นจ้างนี่แล้วแกจะเอาเงินมาจากไหนนะครับ
อืม
เอาเงินจากลูกไงลูกหลานน่ะ
อืม
ลูกหลานอยู่ไหนก็อยู่โรงงานไง
อืม อืม
คือถ้าเอาความจริงสังคมมันเปลี่ยนหมดแล้ว
ครับ
นะถามว่าคนที่เขาคิดจะแก้ปัญหาเนี่ยเขาเคยเข้าใจสังคมจริงหรือเปล่า
อืมครับ ได้ครับอาจารย์วันนี้หมดเวลาแล้วครับอาจารย์คงได้คุยกันต่อนะครับเพราะนี่เป็นเรื่องของปัญหาในระยะยาวนะครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ฟังคงได้คำตอบแล้วนะครับว่า นโยบายที่แถลงกันอยู่นั้นปังหรือพังนะครับคงสรุปกันเองได้ รองศาสตราจารย์ดรณรงค์ เพชรประเสริฐคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับหมดเวลาของข่าวเด่นประเด็นร้อน EconPlus ผมวารินทร์ สัจเดวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ